คนอะไรเงินไม่มีจะกินเยอะอีก
สวัสดีค่ะ นี่เมนูค่ะ
คุณคะ ป้ามีตังค์อยู่20 บาท พอจะซื้อผัดไทยสักชามหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
เออ ป้าขอเส้นกับไข่เพิ่มด้วยได้ไหมคะ
คุณป้าคะ ทางร้านเราผัดไทยปกติก็อยู่ที่ราคา60 บาทแล้วนะคะ นี่เห็นว่าคุณป้าน่าสงสาร ก็เลยขายให้ถูกๆ แล้วป้ายังจะเพิ่มเส้นเพิ่มไข่อีกเหรอคะ
คุณคะ ทำให้ป้าแกเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันออกให้เอง ผัดไทยใส่กุ้งให้แกด้วยนะคะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ขอบคุณมากนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะป้า เดี๋ยวคุณป้านั่งรอก่อนนะคะ
คนอะไรเงินไม่มีจะกินเยอะอีก
ผัดไทยได้แล้วค่ะ
นี่ป้า ไปไอข้างนอกไป สกปรกก็สกปรกไปนั่งไกลไป
คุณป้าคะ มานั่งกินด้วยกันก่อนก็ได้นะคะ มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วยยก น้องคะ ขอน้ำหนึ่งขวดค่ะ
ได้ค่ะ น้ำที่สั่งไว้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณป้าดื่มน้ำก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะหนู
คุณป้าคงไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเลยใช่ไหมคะ ค่อยๆกินก็ได้ค่ะ
ป้ากินข้าวมาแล้วเมื่อเช้านี้ กินข้าวไป3 จาน กินไข่อีก5 ฟอง
แล้วทำไมป้า
ลูกชายป้า ป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว เลือดจางมาก ตอนนี้ต้องการเลือดด่วน ที่โรงพยาบาลบอกว่า มีเลือดไม่พอ หมอก็บอกป้าว่า ป้าต้องมีน้ำหนักมากกว่า50 กิโลขึ้นไป ถึงจะบริจาคเลือดให้ลูกชายป้าได้
นี่ป้าจะมาโกหกใครกันเนี่ย ที่โรงพยาบาลไม่มีเลือดสำรองหรือไง
คุณหมอบอกแล้ว เลือดของลูกชายป้าเป็นกรุ๊ปเลือด RH negative เป็นกรุ๊ปเลือดหายาก หามาหลายโรงพยาบาลแล้ว ไม่มีเลือดกรุ๊ป RH negative เลย ป้ากับลูกชายเลือดกรุ๊ปเดียวกัน ป้าก็เลยต้องกินเยอะๆ ให้น้ำหนักมันถึง50ตอนนั้นป้าจะได้บริจาคเลือด ให้ลูกชายได้สักที
คุณป้าคะ กรุ๊ปเลือด RH negative หายากก็จริง แต่ยังไงเดี๋ยวหนูจะช่วยหาอีกแรงหนึ่งนะคะ
คุณครับ คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครับ ผมกรุ๊ปเลือด RH negative เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะช่วยคุณป้าบริจาคเลือดให้ลูกชายเองครับ
จริงเหรอคะ ตะกี้คุณพูดเรื่องจริงใช่ไหม คุณไม่ได้โกหกป้านะ
จริงครับป้า ลูกชายป้าโชคดีมากเลยนะครับ ที่มีแม่ที่ดีแบบนี้ ไม่เหมือนกับผม ที่เสียพ่อไปตั้งแต่เด็กๆ ไปกันครับ ไปโรงพยาบาลกัน ผมจะไปบริจาคเลือดให้ลูกชายป้าเอง
จริงๆ แล้วคุณก็เป็นคนดีเหมือนกันนะคะ ฉันขอบคุณแทนคุณป้าเขาด้วยนะคะ
ไปกันครับป้า
ป้า ขอบคุณนะลูกชายป้าจะได้รับการช่วยเหลือแล้ว ลูกชายป้าจะได้มีเลือด ได้รับเลือดแล้ว
ไปค่ะคุณป้า
พ่อแม่มอบชีวิตให้กับพวกเรา เลี้ยงดูพวกเราจนเติบโต คอยอยู่เบื้องหลังและเป็นที่พึ่งพิงของเรา เราต้องรู้จักบุญคุณของพ่อแม่ และมอบความรักให้แก่กันและกัน ดั่งเช่นความรักที่ท่านมีให้กับเรา